โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Taohu อยู่กับรายการ PPTV HD ช่อง 36 นะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับผมโอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV เช่นเคย ถ้าเกิดไม่ได้ยินขออภัย นะครับ หลังจากจับคู่ เขารู้ครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะไปถึง3ไลค์เลยนะครับ ผมจะทำคลิป เยี่ยมๆผม อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง DBTV ด้วยนะครับ ช่องพี่โฟนนะผมนะครับ ผมจะถ่ายทอดสดอีกประมาณ เดี๋ยวผมขอ ล้างหน้าแปรงฟันหรือว่ากินข้าวเสร็จก่อนนะครับผมก็จะถ่ายทอดสดเลยนะผม ผมจะเล่นเป็นตัว เมื่อจะบังกล้องขออภัย นะครับไปไม่เห็นหน้ากันผมเพิ่งไปตัดผมโคตรทุเรศเลย นะครับ ฮัลโหล โอ้ เราเจอแต่โล่ทองครับท่านผู้ชมเรามีโอกาสแพ้ได้นะครับ นะครับผม ยืนกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ อาจจะไม่ได้ยินก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นะผมอาจไม่ได้ยินก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ โอเค รอเวลาให้มันมาครับ ตอนนี้แล้วก็อัดมา1 นาทีนะครับผมจะ2 นาทีแล้ว ไอแอปนั้นมันชอบหลุดครับผมไม่รู้ว่านี่จะถ่ายทอดสดได้หรือเปล่า ใครอยากให้ผมถ่ายทอดสดเกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้ยินไหมครับ ไปครับผม โอ้ยโดนยิง นะครับ โดนสตันเลย สวัสดีครับผม เมื่อกี้ผมคุยกับคนอื่นครับ อาจจะแหลกก็ขออภัยนะผมเปิดกล้องให้ดูนะผมย้ายกล้องมาตรงนี้ดีกว่ามองไม่เห็นนะดูผมค่าเท่าไหร่นะครับ ก็เราต้องเพิ่มเลือดก่อนนะครับให้เลือดมันเต็มๆโอเคไปลุยต่อ ใครให้ผม cast เกมอะไรอยู่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ สวย โอ้ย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 ตีกูแรงขึ้นมาเลย ตายละ โอเคผมไปลุย เพิ่มเลือดก่อนนะครับท่านผู้ชม เราอาจจะตายได้นะครั้งนี้ ตันเลย ไปลุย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  นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมอยากให้ผม cast เกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ แกไปลุยลุยครับ ตันอย่างไกล เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอ้ผมเริ่มเล่นกากแล้วเนี่ย เราชนะให้ได้ ใครยังไม่ได้ดูผมถ่ายทอดสดอย่าลืมไปถ่ายทอดสดนะครับ ผมประมาณเล่นประมาณ1 ชั่วโมงครับอย่าลืมผมไปถ่ายทอดสดนะครับ แกไปเลยอาจจะไม่เห็นหน้ากันขออภัย <coughs> ผมนอนเล่นนะผม <coughs> โอเคไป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 ลุยลุย ไม่ได้ยินขออภัยนะครับ ตายเช่นเกินนะครับ ลุยลุยต่อครับผม ลุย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  ตัดไปอย่างไกลท่านผู้ชม ไปไปไปลุยครับลุยลุยลุย วันนี้ผมจะไม่ตายแน่นอนวันนี้ผมจะเอาจริงแล้ว ไปลุยลุย มาดิกลัว จะตายแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพิ่มเลือดนะครับท่านผู้ชม ลุยต่อลุยต่อ อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว ไปโจมตีโจมตีมัน มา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  มาเลย แม่ เตะคอเนาะ ลุยต่อครับ เว้ยเอาเรื่องไว้เอาเรื่องไว้สตันมาอย่างไกล อ่อนนะอ่อนนะลุมอะลุมมา อ่อนนี่ว่าลุมมา โถจาลุมพี่น้อง เออง่วงอะ เออ วันนี้ผมตื่นเช้าไปนานหน่อยครับขอไปด้วย กำลังไปกำลังไป รำคาญมานานแล้วมึงอะ แอบแอบแอบนะผู้ชม ไปไปไป เดี๋ยววะ ผมหนีทัน ตายตายเลย ทีมเราตายแล้ว ผมต้องดูแลป้อมมาบอก ผมถ้าผมจะ stream สดผมขออนุญาตอาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยผมจะ cast นะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับผม คุณก็เข้ามาดูเองครับ เชี่ยลงกูหาย ไปไปไป กำ กำ หลบทัน นะครับ ไปลุยลุยลุย เพิ่มเลือดแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวกล้องตรงนี้ดีกว่า ผมไม่เห็นเลยเนี่ย ไปลุยครับลุยท่านผู้ชม ดูใช่ไหมชุดคูณา30ครับผม เป็นที่เล่น ไปไปไป จะแค่ไปฆ่ามึงอะ โอ้ยผมจะตายเนี่ยฮะไปเลยเลย ไม่ดีเนี่ย เอ้ยจะตายแล้ว ผมไม่ได้ช่วยทีมมันเนี่ย เก็บเลือดครับให้เลือดมันเต็มๆไปลุยต่อ นะครับ ลุยต่อลุยต่อไปไป มาดิมาดิมาดิ โอ้โหดีแล้วกูไม่ตายฝ่ายเอ้ย ไปดูต่อ ตีมาดิ กลัวนะครับ น้อยตีแทบไม่เข้าวายวาย มา ไปครับผม เลยเลยเลย โอ้ยแย่เข้าได้แล้วเว้ย เรื่องเริ่มแคบเริ่มเคบแล้วครับ ตีมา14 นาทีแล้วโอ้ยดีวันดีเล่นยาวเว้ย เกือบตายเกือบตายแล้ว มาไปไหน ขึ้นได้เลย โอเคโอเคขึ้นมาเลย ครับหนีหนีหนี อ่อนนี่ว่าดิไม่ใช่ป้อมเลย ไปลุยลุย ร้อยนี่มันเสร็จแล้วครับผมจะเพิ่มเลือดนะครับท่านผู้ชม
Why did I forget to pack pants? An ally has been defeated.
ช้างตาย ไปลุย ไปไหน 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 อะไรอ่ะ What อ่ะ อะไรอ่ะ ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้ย ที่กูจะไปตายฝ่ายกูไม่ได้เข้าไปเลย เฮ้ย ชนะเว้ย ชนะบอกชนะ ชนะ ใครเป็น MVP วะไม่ได้เป็นเดี๋ยว ตาม ใครเป็น MVP คนต่อไปครับ อ๋อ ผมเนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็พอกันแค่นี้ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วสวัสดี เจอกันใหม่คลิป เจอกันใหม่ ตอนที่ผมอาบน้ำเสร็จ สวัสดีครับ อย่าลืมผมไปดู stream สดด้วยนะ stream สดเกม นั่นแหละ โอเคครับ bye ครับผม